สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเป็นเกษตรกรนะครับ มาปลูกผักกันครับ นี่มาขับรถหรือว่ามาเป็นอะไรกันเนี่ยนะครับ นี่ก่อนอื่นนะครับ เราก็ใส่น้ำไปนะครับ พอเราได้ระดับน้ำแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ปุ๋ย A ก่อนนะครับ นี่ แล้วก็จะตามด้วยปุ๋ย B นะครับ ก่อนอื่นใส่ปุ๋ย A ก่อนนะครับ ระดับนี้ก็กะเอานะครับ ไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราปลูกผักแบบว่าพืชผักสวนครัวครับ เพราะว่าไม่ได้ปลูกผักไอ้อ่อนๆ ก็ต้องใส่เยอะเป็นธรรมดาครับ ปลูกในลังโฟมนี้ปลูกเท่าไหร่ก็ปลูกไม่โตนะครับ แต่ว่ารากนี้ยังเยอะมากเลยครับ แต่พูดถึงแตกยอดไหมก็แตกนะครับ แตกเยอะแต่ว่าใบก็ไม่โตอะไรก็ไม่โตครับ แตกยังไงไม่รู้เหมือนยอดอ่อนนะครับ ผมก็เลยจะลองแบบว่าแยกๆ พยายามใส่น้อยๆ นะครับ พอเราใส่ปุ๋ย A แล้วครับ เราก็คนๆ นิดนึงนะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งครับ ก็มาใส่ปุ๋ย B กันเลยครับ นี่ระดับก็กะเอาเหมือนเดิมครับ ไม่มีระดับไหนครับ ผมลองใส่แล้วครับ ถ้าใส่แบบว่าใส่น้อยๆ อย่างเงี้ย ยิ่งใบเหลืองใบอะไรครับ เหมือนว่าเราใส่ปุ๋ยอ่อนเกินไป เขาต้องการแบบว่าเยอะๆ ครับ ผมก็ทดลองมาหลายแล้วนะครับ หลายแบบว่า โอ้ย ตกราว เยอะๆ ลองมาเยอะ พอเราเติมครบทุกลังแล้วนะครับ นี่เราก็มาวัดกันเลยนะครับว่าระดับนี้ได้ไหม นี่สีครับ ระดับกะเอาเหมือนเดิมนะครับ นี่สีพอได้พอได้ครับ ผมว่านี่ครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มปลูกกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องไปหาแยกไอ้ต้นที่แบบว่าเบียดๆ กันนะครับ มันมีหลายต้นนะครับ พอดีผมจะแยกให้แบบว่าให้อยู่ลังละสองต้นสามต้นอะไรนะครับ เพราะว่าผมใส่เยอะที่ผมบอกนะครับ เราก็แยกแยกแยกไปเรื่อยนะครับ ยิ่งแยกยิ่งสนุกยิ่งมันนะครับ แต่ว่าอันไหนรากยาวเราก็จะดึงทิ้งนะครับ บางคนบอกว่าอย่าปลูกกะเพราใกล้กับโหระพานะครับ เพราะว่ากลิ่นโหระพานี้จะแรงกว่ากะเพรานะครับ แต่ผมก็ปลูกติดกันเลยครับ แต่ก็ผมก็รู้สึกว่ายังหอมเหมือนเดิมนะครับกลิ่นน่ะ เพราะว่าเราเด็ดจากต้นสดๆ เลยครับ ผมก็เป็นแผนกปลูกอย่างเดียวนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยกินครับ นานๆ ทีจะเก็บมากินครับ หรือเดือนละครั้งก็เป็นไปได้ <laughs> นี่ครับ เราแยกเสร็จแล้วนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสะระแหน่นะครับ นี่ผมใส่เป็นต้นเดียวเลยครับ ให้เขาแตกแบบเยอะๆ เลยครับ นี่ก็เป็นกะเพรานะครับ นี่แต่ก่อนผมปลูกเต็มทุกช่องเลยครับ นี่ แต่ว่าก็แยกไปแล้วก็เยอะ ในกระถางก็มีนะครับ แต่ว่ายังปลูกในน้ำในลังโฟมนะครับ นี่ นี่ก็เป็นเครื่องอุปกรณ์การปลูกของเรานะครับ นี่ช่องไหนที่มันโบ๋ๆนะครับ หรืออะไรเนี่ย ผมก็จะเอาฟองน้ำไปอุดนะครับ เพราะว่ากลัวพวกเศษใบไม้พวกอะไรหลุดลงไปครับ เดี๋ยวจะทำให้น้ำเน่าน้ำเสียได้ครับผม ก็ใส่ไปให้เต็มทุกช่องเลยครับ ไอ้รังนั้นที่ว่างนี่ก็เพราะว่าผมเพิ่งแยกออกมานะครับ เพราะว่าบางต้นก็มีตายมีอะไรครับ ทำให้เน่าอย่างเงี้ย ถ้าไม่รีบเก็บออกเดี๋ยวจะทำให้น้ำเสีย พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เราก็ฉีดทำความสะอาดรังโฟมนิดนึงให้สวยๆนะครับ นี่มา แล้วก็เนี่ยตอนเย็นเนี่ยผมจะเก็บแบบยอดอ่อนๆไปกินกับก้อยขมนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า